บรรยากาศบึงโขงหลงยามเช้ามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ทักทายที่บ้านต่างจังหวัด ลากลับบ้าน มาพักผ่อน สี่ห้าวันครับผม ข้างหน้าเราก็สันเขื่อนฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้นฝายน้ำล้น บึงโขงหลง บึงโขงหลงยามเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันฝนจะตกครับ มาดู นาแปลงน้อย นาน้ำท่วม กล้วย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่หญ้าเยอะ โอ้ หน่อไม้เชียงไผ่ หน่อไม้ไผ่เลี้ยง กิมซุงกิมซุง มีขึ้นอีกไหมหน่อไม้กิมซุง โอ้นี่หน่อใหญ่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เล็งไว้เล็งไว้ จะได้มาตัดไป กรุงเทพ